ชาวนาที่พิษณุโลกเขาเห็นด้วยกับมาตรการพักชำระหนี้เกษตรกรนะคะเพราะว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระเกษตรกรในช่วงนี้ได้เพราะถึงแม้ข้าวจะราคาดีแต่ต้นทุนการผลิตยังสูงอยู่ และต้องการจะเห็นความชัดเจนของมาตรการรวมไปถึงเงื่อนไขว่าจะมีอะไรบ้างเพราะจะบอกว่าพักทั้งต้นทั้งดอกแล้วจะทำควบคู่กันเนี่ยการประกอบอาชีพการสร้างรายได้ที่จะต้องทำควบคู่กันไปด้วยจะเป็นยังไงมีการเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยเหลือด้านราคาข้าวเพื่อให้มีเงินเหลือให้มากกว่านี้ด้วยค่ะ
ขอให้ชาวนาเหลือ เพราะว่าตอนนี้ค่าปุ๋ยค่ายาค่าอะไรมันก็ balance กัน มันเหลือนิดหน่อยเองนะ พูดถึงตอนนี้หมื่นกว่า แต่ค่าปุ๋ยมันก็แพง ค่ายามันก็แพง ค่าไหนจะค่ารถดูดค่าเช่าทุกอย่าง ชาวนาก็เหลือแค่หน่อยเดียว
เราก็อยากให้เขาดูทุกอย่าง
ใช่
ก็ดีนะคะ แต่ว่าพักแบบไหน
เราอยากได้ความชัดเจนใช่ไหม
ใช่ค่ะ พักแบบไหน เพราะว่าที่มันผ่านมาเขาก็พักให้อยู่แล้วค่ะธกสแต่ว่ามัน ได้แต่นั้น มันเหมือนเดิมเงินต้นมันก็อยู่คงเดิมเขาก็เก็บแค่ดอกเหมือนชำระแค่ดอก เขาพักให้จริงแต่เราก็จ่ายแค่ดอกเงินต้นยังอยู่เท่าเดิม
เกษตรกรตำบลชัยสถานอำเภอเมืองน่านเห็นว่ามาตรการพักชำระหนี้จะทำให้เกษตรกรสามารถนำรายได้ไปพัฒนาอาชีพได้โดยไม่ต้องพะวงกับหนี้สินค่ะแต่ว่าควรจะส่งเสริมเรื่องเทคโนโลยีและให้ความรู้ประกอบกันไปด้วยค่ะ
รายจ่ายมากกว่ารายรับคนที่ว่าเปิ้นมีหนี้มีสินมาก็เปิ้นก็กินตัว กินตัวแล้วก็มาใช้หนี้ใช้สินอย่างตัวอย่างนั้นนี่ในเมื่อเปิ้นบ่ได้ใช้หนี้เปิ้นก็จะได้เอามาจัดการบริหารในด้านอื่น
ครับ
เพื่อปากเพื่อท้องหรือว่ามีทุน <coughs> ทุนร้อน ไปในด้านอื่นเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าไปดูทางใต้ชาวสวนยางในจังหวัดตรังเขาก็เห็นด้วยกับมาตรการพักหนี้สินเกษตรนะคะแต่ว่าเสนอด้วยว่ารัฐบาลน่าจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือทำยังไงให้ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยดีขึ้นอยู่ในจุดที่คุ้มทุนเกษตรกรเขาก็จะอยู่ได้เพราะว่าในช่วง2วันของการแถลงนโยบายปรากฏว่าไม่ได้พูดถึงมาตรการแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำซึ่งก็มองว่าอาจจะทำให้แก้ปัญหาได้ไม่จริงจังสักเท่าไหร่ค่ะส่วนชาวนาในอำเภอเมืองอ่างทองเขาเฝ้ารอมาตรการนี้นะคะอยากจะให้พักชำระหนี้ไปสัก 3-5 ปีเลยชาวนาเขาจะได้ปลดหนี้นอกระบบได้ก่อนค่ะ
อยากให้พักหนี้ได้แล้วก็แบบว่าให้ช่วยเหลือเรื่อง ส่วนต่างที่รัฐบาลเก่าเขาเคยทำไว้อะ ฝากตรงเนี้ยที่ จุลินปะใช่ไหม
ค่ะว่ายังไงคะพี่บอก
ที่เขาให้ส่วนต่างไร่ละ1,000น่ะ คนละ20 ไร่ นั่นแหละขอตรงนี้นิดนึง
ส่วนชาวนาที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็บอกนะคะว่าอยากจะเห็นรายละเอียดของมาตรการโดยเฉพาะเงื่อนไขว่ามันจะมีอะไรบ้างห่วงแบบนี้ค่ะว่าพอมาตรการเสร็จปุ๊บมันจะเป็นการซ้ำเติมหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าพักหนี้แล้วทำได้จริงทั้งหนี้เงินต้นทั้งดอกก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยเขาวางแผนในส่วนอื่นได้ต่อไปด้วยค่ะ
ใน 3 ปีที่เกษตรกรจะต้องไปชำระดอกเบี้ยและต้นเนี่ย ถ้าการพัก 3 ปีไปเนี่ย ผลกำไรจากการเกษตรเขาก็จะเอาไปบริหารในส่วนอื่นได้ เอาไปดูแลครอบครัวหรือว่าบริหารการลงทุนด้านการเกษตรได้ในระยะ 3 ปี แล้วก็ ชาวนาจะได้วางแผนเรื่องผลกระทบภัยแล้งที่จะมีอีก 3 ปีข้างหน้าด้วยครับผม
ทีนี้ไปฟังซุ้มเสียงจากทางเกษตรกรทางภาคตะวันออกนะคะ ชาวสวนผลไม้ที่ตราดเขาก็บอกว่าถ้าพักชำระหนี้สัก 2-3 ปี ก็ช่วยให้ตั้งหลักได้เหมือนกันค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมากที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในภาวะที่เราเดือดร้อนด้วยพิษเศรษฐกิจ เราอยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยมานานแล้ว เพิ่งจะเห็นรัฐบาลที่จะทำเรื่องเป็นรูปธรรมก็คราวนี้แหละครับ ได้ช่วยเหลือประชาชนในการพักชำระหนี้เกษตรกร ดีครับ
ส่วนกรอบวงเงินหนี้ของเกษตรกรที่รัฐบาลตั้งไว้ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทเกษตรกรก็มองว่าเหมาะสมนะคะ จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อย ที่โครงสร้างหนี้ไม่มากนักได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้ยังอยากร้องขอให้รัฐบาลควบคุมราคาต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นค่าปุ๋ยค่าสารเคมีต่างๆ รวมไปถึงค่าน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกษตรกรทุกคนอยากจะได้มากที่สุดค่ะ